เปลี่ยนได้ไหมเอ่ยทันไหมได้ไหมคะ ข้างหลังเห็นไหมเอ่ย เห็นนะคะ
ในที่นี้มีปัญหานอนหลับยากบ้างไหมคะ ประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเยอะเยอะเหมือนกัน คือมันต้องมีสักครั้งในชีวิตบ้างแหละที่นอนหลับยากไม่ไม่มีถ้าใครบอกว่านอนหลับดีมากเลยในชีวิตเนี้ยหมอจะถามว่าทำบุญด้วยอะไรคะ